สวัสดีค่ะ มิ้นไปต้มใบมะละกอมานะคะ ถ้าเป็นสีนี้จะเป็นใบมะละกออ่อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบมะละกอแก่ๆค่ะ นี่เลย มันก็จะไม่ได้แก่มากนะ แต่ว่าสีแบบสีใบคือเขาเริ่มเข้มแล้วอ่ะ อันนี้ก็คืออ่อนๆตรงยอดเลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้มิ้นไปทำน้ำพริกมาเลเซียมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบสูตรฉบับพริกเขียวนะคะ ก็คือปกติมิ้นเคยทำสูตรไว้แล้วนะ ก็คือจะเป็นพริกสีแดงค่ะ แต่วันนี้มิ้นทำเป็นพริกสีเขียวค่ะ วิธีทำวิธีเดียวกันเลย แต่แค่เปลี่ยนพริกเฉยๆ อร่อยมาก เป็นน้ำพริกเดียวที่กินกับใบมะละกอแล้วอร่อย ถ้าเป็นน้ำพริกอย่างอื่นนะคะ กินกับใบมะละกอมิ้นกลืนไม่ลงเลยค่ะจริงๆ ก็คือส่วนตัวชอบกินกับน้ำพริกมาเลเซียมากๆนะคะ ก็เลยข้าวก็ไม่มีค่ะ ไม่ได้หุงข้าว ก็เลยเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะคะว่ามันอร่อยขนาดไหนเนี่ยก้านมันเนี่ยเอาไปแกงส้มได้นะ เขียวๆเลยทุกคน อ่อนๆ นี่เลย เป็นเม็ดๆ นี่เลย ก้านเนี่ย จะขมน้อย น้ำพริกอร่อยมาก ลองไปทำกันนะคะ จะได้รู้ว่ารสชาติออกมาแนวไหน อย่าใส่กะปิเยอะเกินนะ เนี่ยใส่กะปิเยอะไปมันก็เลยเข้มเห็นปะ นัวมาก ขมดีมาก เสียงพอดเล่นเกม มิ้นท์อะส่วนตัวชอบกินใบแก่ๆแบบนี้ แต่ไม่ใช่แก่มากนะคะ บางคนก็ชอบกินแบบปิ้งไฟมันหอมอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวชอบกินแบบต้ม แล้วก็กินกับน้ำพริกมาเลเซียแบบ ที่สุด นี่เลย ที่จะเอาไว้กินพรุ่งนี้นะเนี่ย แต่ว่ามากินให้ดูก่อน เพราะว่าต้มใบมะละกอไง กลางคืนนะเนี่ย <laughs> ดึกละ ก็เลยแบบไม่กินข้าว แล้วไม่มีข้าวด้วย ขมดีมาก ดีที่น้ำพริกอร่อย มากินใบอ่อนมั่ง ใบอ่อนๆ กินกับน้ำพริกมาเลเซียคือที่สุด กินกับน้ำพริกอะไรก็ ไม่เข้าแล้วนะคะ นอกจากน้ำพริกมาเลเซีย นี่พริกเป็นเม็ดเลย หาก้านก่อน ก้านเนี่ยบางคนเอาไปแกงส้มค่ะ ไม่ได้ขมมากนะ แต่ก็ขมนะ ใบมะละกอขมอยู่แล้วนะ ไม่ขมไม่แซ่บค่ะทุกคน น้ำพริกนะคะ ออกมันๆหอมๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆจากมะเขือเทศ มะเขือเทศมินก็ใช้มะเขือเทศสีเขียวนะคะ ที่มันยังไม่สุกอะ หอมกลิ่นปลาแห้งค่ะ เยอะมาก เลือกไม่ถูกจะกินใบไหน เนี่ยพอต้มไปแล้วก็อ่อนเลยอะ ก้านมันอะ เนี่ยกินกับลูกโดด ชอบมาก บางคนบอกขมขมขมกินกับน้ำพริกมาเลเซียหรือยัง ขมเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าอร่อย โอเค วันนี้มินก็กินให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมินจะมากินกับน้ำกินกับข้าวนะ กินกับข้าวนี่แบบอย่างนี้เลยค่ะทุกคน โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ